สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Obby Spy กัน เย่เย่
เย้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นายนำเลยทุกคน
วันนี้เราจะมาหนีออกจากที่นี่กัน เราเป็น spy นะอ้าวโห
วิแต่ว่ามีคนถึงด่านยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
อ้าวมีด้วยเหรอ โอเค save save
อ้าวเวียนร่วงไปแล้ว
ร่วงแล้วตายอ่ะ เฮ้ย เอามันไม่รอดอ่ะ ตายแล้ว ไม่ไม่ไม่
มาเร็วทุกคน
<laughs> เบสรอบเรียกก็ล่วง เอ้ยล่วง โอ้ยเนี่ย ฉันตกอีกแล้ว รอด้วยนะ ขอร้องล่ะ เบดี้ เบสอยากได้สปริงปะ <laughs> เฮ้อเฮ้อ
ตอบเลย
อยากให้
มาเร็วทุกคนเร็วทุกคนอ้าว
โอ้ไม่นะฉันตายตอนท้ายอีกแล้วอ่ะ มันหลายรอบแล้วนะที่ฉันตายตอนท้ายเนี่ย ดูสิมันหัวร้อนก็อย่างนี้เนี่ยแหละ
อย่าร้อนสิแบบไม่ยังไม่มีอะไรเลย
แค่นี้ก็หัวร้อนแล้วแหละ
วิ เจ็บตัว
มาถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนอยู่ตรงไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนดูซิทุกคนอยู่ตรงไหน
พี่แฮงขึ้นมานี่แล้ว แกรอเปิดประตูใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ไง อยู่กับเบสใช่ปะ
มาแกจะรอ เหยียบแท่นสีแดงเลยอะไร Eve Channel ไปไหนแล้ววะ
อยู่ด่านสามกำลังจะไปด่านสี่เนี่ย นี่อยู่นี่อยู่นี่
เบสซี่รอขึ้นมาแล้ว
ไอ้ใจไปเลยไม่ต้องรอ
แต่รอรอเด็กนะสงสารเด็ก
ใครเด็กน้องเด็กอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็วขึ้นมาสิ Eve Channel
เอามันตั้งไอ้นี่อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม เกาะเชือกโว้บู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 
มันต้องไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่มันขุดได้
ว่าย
จืบ
เอ๊ะตกลงมาตรง
ว่าย
ข้างล่างสิมันปิด
เออ
มันเปิดแล้วนะ
เปิดใช่ป่ะ โอเค ถ้าเปิดก็ไปกัน
แล้วทำไมกลายเป็นพี่ไออยู่คนท้ายแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ยตำรวจมาว่ะ
อ่า
ตำรวจยิงเลเซอร์
พี่ไอ้มาเร็ว
เนี่ยพี่ไอกำลังจะเข้าท่อไปอ่ะ
วิตำรวจยิงว่ะ ตำรวจยิง หนีตำรวจ หนีตำรวจ
save ก่อนนะ
หนีแบบ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ไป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 เออ นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ไอ้เห็นนะ
เบส
เกือบตุย
เกือบตาย
ตุยเย่นะ
สวัสดีครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาอยู่นี้
ตุยก็เย่ดิครับ เบสจะนั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปแล้วนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วเฮลิคอป
มาด้วย Eve Channel
เฮ้ยเฮ้ยยูเฮ้ยยู โอ้เบคอน แล้วก็มาอยู่กับคุณเบคอน ไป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  ไอชุดชมพูอ่ะไอเนี่ยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งคนที่เขาไม่สนใจใครแล้วเขาไม่พูดอะไรนะคะเขาอยู่เออ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาชื่อเบสพีเคเอสแล้วก็ เออเสื้อสีชมพูกางเกงสีชมพู ใส่กระเป๋าสีดำแม้จะมีมงกุฎบนหัวด้วย เปิดนะ
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไรพูด Eve Channel อยู่ไหนเนี่ย Eve Channel
อะไร
ว้าว
โอ้ยบันไดบันไดเวียนหัวจังวะ
ถ้าถามแล้วถ้าถามว่าอีฟชาแนลอยู่ไหน
นี่ไงมัน ต้องไปตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ว้าว
เชือกไม่ไปอ่ะเด็ แย่จุง
ไหนอะ Eve Channel ไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่เนี่ย
ทำไมแพ้อยู่กับเบสซี่
ฉันต้องเริ่มใหม่เมื่อกี้ฉันลืม
ไหนอะ
save อ่ะลืม save
อะไรลืม save อะไรอะ
ก็ลืม save ไปตรงนั้นอะ
ตรงไหนอะ
อ้าวเฮ้ย
ตรงนู้น อ้าวฉันมาอยู่นี่เฉยเลย
ไหน Channel ไปไหนแล้วอะ
อ้าวฉันมาอยู่นี่เฉยเลยฉันไม่ได้ข้ามเชือกด้วยข้ามเชือกมาแล้วมา save เลย
อะไรพี่อยู่ด่านสิบสองกับเบสเนี่ย ในยูอยู่ด่านสิบเอ็ดเนี่ย
อ้าวแล้ว เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไหนลองฆ่าตัวตายดิ
แม่ไปเจอไปเจอเออรูปแมนซิตี้อ่ะเบลเคยเล่นโยมแบบเนี้ยแมนซิตี้อ่ะ
เออเออเออ
โคตรมัน
ไหนเบสอยู่ด่านสิบสองอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปอยู่ด่านที่สิบสามแล้ว
อ้าวเหรอ
เออเบสสิบสามแล้วพี่ไอสิบสองอยู่
ไอ้จื๊บอ๋อมันต้องไปทางนี้เหรอก็ว่าอยู่ บนบันไดเวียนหัวจริงไม่เถียง แต่ต้องรีบหน่อยต้องรีบ
เอาละ เนี่ย
ชูปะปีโมเยนเยอะ
นี่แพนมาสิบสามแล้วอุ้ยเบสเบสไปสิบหกแล้วว่า Eve Channel เร็ว
เนี่ยสิบสองแล้ว
เฮ้ย ดูด่านแล้ววะ
เร็วๆอย่าช้า
ปวดไตช้า จะโดนใบพัดปั่นตูดปะเนี่ย โห
โอ้ยเกือบตก
เบสซี่นะไม่รอไม่รอใครเลยเนาะไอ้นั่นน่ะ
มันอยู่กัน
ไปสิบหกแล้ว Eve Channel อ่ะช้าอีก
ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่แรออยู่เนี่ย
โอ้ยตายสังกะสีไหนดูซิ สิบหกแล้วเหรอเร็วกันจัง เบสไปนู่นแหละ
ไปด่านที่ แปดแล้วเบสอ่ะ
เออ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 
ไหน Eve Channel อ่ะยังไม่เห็นเลย
นี่ไงกำลังจะไปกับคุณครู
เข้าท่อมานะเข้าท่อมา
ประตูมันไปไม่ได้ต้องเข้าท่อนี่เหรอ
ก็เข้าท่อข้างหลังไง
นี่ไงเจอแล้ว
มาเลยเร็ว Eve Channel
ไอ้จื๊บไอ้จื๊บ
เอาเฮ้ยเริ่มฉากมาเพื่อนก็ถ่ายเลย
อะไร
มาเร็ว
<laughs>
เบสเบส คุยกับไอ้นี่เสร็จ มันก็ให้เบสมา ก็มันให้เบสไปลงลาวาก่อน
วายวายวายเกือบตก
จื๊บ เยอะเยอะเยอะอ้า
อ้าวตก
ตาย
เอา Eve Channel ตามพี่ไอ้มาทำไมล่ะ ตายเลย
เอา อืม
ผมมาได้อีกก้าแล้ว อ้าวเฮ้ยผมตก
มาเร็ว
หน้าไง
Channel
ไม่นะไปก่อนเลยไปก่อน
Eve Channel ตกอีกแล้วเหรอ
ใช่ไปก่อนเลย
โอ้โห ตกอีกแล้ว
ไหนอ่ะมันมีกี่ด่านนะครับ
มีมาห้าร้อยด่าน
โอเคขึ้นรถไฟมาเลยอ๋อขึ้นรถไฟมา
มีประมาณห้าร้อยห้าสิบด่าน <laughs>
โอ้เล่น เดือนนี้จะหมดไหมเนี่ยจะจบไหมเนี่ย
เบสเบสอยู่ไหนแล้ว
เล่นไปด่านเก้าแล้ว รถไฟมาแล้วเนี่ย
ฉันเลยรถไฟมาแล้ว
นี่ก็อยู่หลังพี่ไอ้นี่ ด่านไหนในเกมเทเลเนอร์วะ
จึ๊บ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 
อะไรต้องไปแตะปุ่มสีเขียว
นี่มาแล้ว
โอเค
คุยกับคุณครูอยู่เหรอ
เนี่ยอ่ะ แกคุยกับครูมาเมื่อกี้เนี่ย
โอเค เอ้า ฉันเดิน นี่ไง ปุ่มเขียว เขียวไหนอะเขียวไหนอะมันแต่แดง <laughs>
มาเร็วมาเร็ว Eve Channel อย่ามัวแต่คุยกับครูนี่ไง
มันซ่อน
ครูเขาเรื่องเยอะอะ
มานี่มานี่มานี่เร็ว
มาแล้วเนี่ย
เอ้า แล้วปุ่มเขียวหาย
อ้าว
อะไรอ่ะ อยู่ๆสีแดงก็หายอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ มัน มันจะหายเอง มันจะหายตามเวลา เข้าใจปะ
อ้าวแล้วจะผ่านยังไงอะถ้างั้นอ่ะ
เอาเนี่ยฉันผ่านมาแล้วเนี่ย เข้าปากไอ้คนนี้ก่อน เนี่ยอยู่กับเบสเนี่ยตอนเนี้ย
เอ๊ะเบสว่าเราจะไปยังไงอ่ะ
โอ้ย save แล้วใช่ไหม ย้ายเร็ว พี่ไอ้ต้องรีบๆกระโดดอะ
เออเออเมื่อกี้พี่แอนมัวแต่รออีฟไง เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไหนวะ <laughs> ไหนไหนวะ
เอ๊ะเราต้องเรา
ไหนเบคอนนี่ไง เนี่ยพี่ไอ้มาดูดิมันจะไปยังไงอะ
ต้องไปหานะ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันไปไม่ได้ดิ ก็ไปฝั่งนู้นมั้ง เนี่ยฝั่งนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ จบเหรอ จบเยอะ
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงมายืนบนเนี้ยเอาพี่ไอ้โดนคุยกับครูเนี่ย
มันมีกี่ด่านวะเนี่ย
เฮ้ยกับครู
เนี่ยมันไปต่อได้
ไปต่อไปต่อ กดปุ่มเขียวอีกแล้วเหรอ
เออมันเนี่ย นี่ไงประตูนี้เปล่าประตูนี้ไง
แล้วมัน นี่ไงเบสมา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 
ยังไม่จบยังไม่จบ
เปิด แล้วก็กลับไปเหรอ เอาอยู่นี่ อยู่นี่เหรอ
อ๋อ อีมันจะวาร์ปให้เรา
ว้าให้เราแล้วเราจะไปอยู่
ไงอยู่ๆก็มีแท่งอ่ามีแท่งขึ้นมาแล้ว
นี่เราจะมีทางขึ้นไป
เออ
เอาสิมันก็จบดิ
กลับกลับกลับ
กลับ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 
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยกันซี
มามามา
เอาเบส
โอ้โห
เบสตาย
คาซีมัน อีฟ
อะไร
คาซีของเบสมันมันมันไปที่ตัวเบสอ่ะมันแบบไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
วิ นี่ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไปกันเถอะ
ไปเร็วไปเร็ว
อันนี้ไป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 
ทำ ทำไมมันเขาขนาดนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่า
โอ้เบส
โอ้ โห อีของเบสปักอ่ะอีรอเบสได้ปะ
รอยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ต้องเริ่มมันเริ่มใหม่เลยเพื่อนเบสเบื่อมาก
ตามมาตามมา
เอาโดนไฟช็อตตาย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห เบสไม่อยากมีเขาซีแบบยาวๆอ่ะแล้วก็ไปที่ตัวเองเร็วๆอ่ะ
อือฮึ ตอนนี้ฉันกำลังจะตายเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไฟช็อตอีกแล้วตาย
โอ้โหโหโหอันนี้ยากอันนี้อันนี้งงอันนี้งงเยอะ ไปเร็วไปเร็วเว้ย เอ้ยผ่านแล้ว
โอ้ยผ่านเร็วจังอ่ะ รีบ
ง่ายจะตาย
ง่ายเหรอง่ายเหรอง่ายนักเหรอ โอ้ยตายโดนไฟช็อตสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยแล้วพี่ต้องทำยังไงอีกอ่ะ
เนี่ยฉันโดนไฟช็อตสามรอบแล้วเนี่ย
ยิบดูดีๆ
คือเบสต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพราะว่าเขาซีเบสค้าง
ไม่
อ่าเอ้า โอ้ไม่นะเบส
อ๋อนี่ไงค้อนอ่านี่ไง อ่านี่เร็ว Eve Channel ผ่านยังอ่ะ
ใกล้แล้วอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ช็อตตาค้างเลย
Eve Channel ไม่มีสติ
โอ้โหอันนี้ไม่เถียง <laughs> เออก็คือจะผ่านอยู่แล้ว
โอ้
อีฟไม่พกสติอ่ะ
อีเบสต้องเริ่มใหม่หมดเลยต้องเริ่มด่านใหม่
ไม่พกสติแต่มีสมองแล้วกัน เออ
แล้วแล้ว
โอ้ย
เออเนี่ยสติไม่พกไงล่ะ
ก็มีสมองแล้วกัน
สมองแต่โนสตินะครับ
นี่อยู่แต่ที่เท่าไหร่
ดูเอาแป๊บนึง
มาเร็ว
หาแล้วเอา
เออ เร็ว
ค้อนเราต้องเอาค้อนมาทุบอะ
เออเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยเนี่ยทุบแล้วว่ามาได้ป่าวะหรือว่ามันของใคร
ไม่ได้มันต้องแต่
เอ้าอียังไม่ผ่านอีกเหรอ
ผ่านแล้ว
นี่ไงมานี่
แป๊บนึงเดาค้อนก่อน
ค้อนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
เอามือที่พี่ไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย
อะไรมันต้องต่าง
เดี๋ยวรอให้
คันติดยาวเลย
คนต่างทุบมันต้องต่างคนต่างทุบ
อ่ะใช่เหรอ
เออเนี่ย
เมื่อกี้พี่ไอ้เข้าไปแล้ว ก็แย่แหละ อีบาคนถูกอันนี้ ต่างคนต่างถูกไม่แย่แล้วนี่ไง เดี๋ยวสีเขียวเยอะ
สีเขียวให้กดสีเขียวอีกแล้วเหรอ
มันมีกี่ด่านครับนี่
หลายด่านนะหลายด่านแต่ฉันอยู่ด่านที่ยี่สิบสี่แล้วเบส
เนี่ยไม่เหยียบสีเขียวดิ
โอ้โห แล้วยังไม่ถึงไหนเลย
กด
cutscene เบสบักอ่ะมันต้องรอนานอ่ะ
ไปไปไปอยู่ขึ้นเครื่องบินแล้ว
อีฟโรเบสได้ป้าตรงด่านนั้นอ่ะ
จะรอได้ยังไงล่ะเพิ่งไปกดสีเขียวมาก็ต้องเข้าเครื่องบิน
ไปไปก่อนกัน
อุ้ยเอา
แล้วเนี่ย โอ้โหเครื่องบินนรกชัดๆเอ้ย
เป็นอะไร
เอาผ่านแล้วผ่านตรงนั้นแล้วมันง่ายนั่นเอง
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ช้าจำได้
เอาบัตร บัตรให้รับบัตรเหรอบัตรรับบัตรไปทำอะไร
มาละ
ต้อง ไหนเลยมันก็สูงสูง
คุยกับครูดิพี่ไอ้ลองคุยกับครูดิ
คุยคุยแล้วคุยอยู่
ครูให้มาเอาบัตรนี้ปะบัตรนี้ปะ
เออนั่นแหละ
เอาบัตรก็ไปไหนต่อ
อุ้ยเอา ส่วนอะไรอย่างวะเนี่ย
อืมเราเอามารูดได้แล้วบัตร โอเคเปิดเรียบร้อย
ไหนอะเปิดอะไรอะ
เอาเมื่อกี้มันเปิดไม่ใช่เหรอ
ไหน
ต้องรีบไปให้เร็วที่สุด
ไหนอะเปิดอันเนี้ย วาร์ปเข้ามาแล้วอะวาร์ปไป
วาร์ปเข้ามาแล้วมันก็เด้งออกมาอีกอะเนี่ย
หนูอยาก
เบคอนเป็นปะ
เนี่ยเอา
เนี่ยมันก็กลับมาแบบเนี้ย
เอ๊ เราต้องกลับไปนู่นหรือเปล่าอันนี้ทางนี้อีฟเปล่าทางนี้อ่ะ
ใช่ปะ เอ้ยใช่ด้วย
เฮ้ยนี่ไงออกมาแล้ว
เย่ผ่านแล้ว โอ้
ยังผมยังไม่ถึงเลย
นี่ไง save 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 รอบสุดท้าย
อ๋อ
เออคุยกับคุณครู
นี่ เซฟออน
ทำไมมันยากยาก
ร้อยจบแล้วครับจบแล้วจบแล้วนี่
เย้ วู้ฮู้ save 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 เอาเหรียญไปเอาเหรียญไป
เย้
ชนะแล้วเย้สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไปแล้วอุ้ยฉันมาวับมาเดี๋ยวไม่รู้
เย้
บ๊ายบาย
ว้า